สวัสดี ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากๆนะคะ บางพื้นที่นี้ตกหนักเลย ยังไงก็รักษาสุขภาพนะคะ พักผ่อนนอนหลับอย่างเพียงพอ แบ่งเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะ อาทิตย์ละสัก 3-4 วันต่อสัปดาห์นะคะ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้น กล้ามเนื้อของเราให้มีการตื่นตัวนะคะ เพิ่มสมรรถภาพความแข็งแรง ในการที่เราจะไปเดินไปวิ่งได้คล่องแคล่วขึ้นนะคะ ค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทานข้าวหลักๆของหม่ำก็จะเป็น มีไข่มีผัก เป็นข้าวขาวก็ประมาณเหมือนเดิมกำมือนะคะ อันนี้เป็นกะเพราเนื้อนะคะ ก็หม่ำจะใส่ผักลงไปให้มันหลากหลายหน่อย เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะได้แต่โปรตีนอย่างเดียว เราก็จะไม่ได้ผักนะคะ แต่ว่าไม่ได้ปรุงอะไรเยอะนะคะ เครื่องปรุงหลักก็จะมีพวกซีอิ๊วขาวนิดหน่อย มีเกลือหิมาลัยนะคะ เกลือสีชมพูนะคะ เกลือหิมาลัยเนี่ยมันเป็นเกลือที่มาจากทะเลน้ำลึก เขาก็จะให้แร่ธาตุแมกนีเซียมฟอสฟอรัสอะไรเนี่ยเยอะเลยนะคะ ซึ่งร่างกายเราเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้แร่ธาตุให้ร่างกายนะคะ ถ้าเราไปทานแต่เกลือสีขาวเนี่ยเราจะได้ความเค็ม แต่จริงๆแล้วความเค็มเราได้จากน้ำปลา เราได้จากซอสซีอิ๊วอยู่แล้วนะคะ หรือว่าบางคนใส่ชูรสมันก็ออกเค็มเหมือนกัน แต่ร่างกายเราเนี่ยยังต้องการแร่ธาตุ เห็นไหมคะว่าช้างเอยหรือว่าวัวเอยอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนเราเนี่ย เขาก็ยังไป เติมแร่ธาตุอย่างช้างเนี่ยก็จะไปกินโป่งใช่ไหมคะ ที่มีโป่งก็คือดิน ที่มีสารอาหารอยู่ในนั้น หรือว่า วัวเนี่ยเขาก็จะไป ทาน เขาเรียกว่าก้อนแร่อะค่ะ ตอนเป็นเด็กๆเนี่ยมันจะเห็นแม่เขาจะมาผูกไว้ที่เสา ไว้ให้วัวไปเลียๆเนี่ยเขาก็ต้องเติมแร่ธาตุเหมือนกัน เพราะว่ามันก็จะได้ไปดูแล กระดูก การไหลเวียนของเลือดอะไรเงี้ย มันจำเป็นต้องใช้ แร่ธาตุต่างๆเหล่านี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นอกไก่กริลนะคะ ก็เหมือนคล้ายๆย่างละค่ะ แต่ว่าวางในกระทะธรรมดา แล้วก็กลับไปกลับมาใส่เกลือหิมาลัยใส่พริกไทยนิดหน่อย ก็เค็มๆมันๆค่ะ ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากมาย อันนี้ ต่อมาก็คือผักดอง อันนี้ยายดองให้นะคะ ดองเอง เป็นแค่ดองเกลือ เหมือนจะมีน้ำซาวข้าวด้วยนะคะ เป็นธรรมชาติก็จะกรอบๆเปรี้ยวๆนะคะ ช่วยเติมเขาเรียกว่า เป็นอาหารของจุลินทรีย์ให้กับลำไส้เราสิ เราเรียกว่าเหมือนคนเกาหลีคนญี่ปุ่นไงคะ ที่เขากินกิมจิ กิน มิโซะอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นการเพิ่มภูมิต้านทานให้กับระบบลำไส้ของเรา เราไม่มีกิมจิเราก็ใช้นี่แหละ หรือว่าบางคนก็เอาหอมมาดอง ผักเสี้ยนดอง เอาถั่วงอกก็ได้ค่ะ นี่ก็เอามาดองผสมกันได้กินแล้วอร่อยเลยปลาหมอ นะคะ หรือบ้านเราเรียกน้ำพริกปลาเข็ง ส่วนจานนี้นะคะ ก็จะหลากหลายผัก มีตั้งแต่ผักสลิดดอกขจรนะคะ ที่เขามีดอกเหลืองๆอ่ะ แต่พอเราปล่อยให้เขาออกฝักเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะกรอบๆหวานๆนะคะ มะเขือเปราะนี่ยายปลูกเองนะคะ บางทีแบบมีนม จากชงกาแฟที่เราไม่ได้ใช้หม่อมก็จะเอาไปลด มันก็จะทำให้ผักเราหวานกรอบมากๆเลยนะคะ ทานเคี้ยวเล่นได้เหมือนแตงกวา นะ แล้วก็อันนี้เรารู้จักอยู่แล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นหัวปลีนะคะ ปลีกล้วยเนี่ย เอามาทานกับน้ำพริกนะคะ แล้วก็มีไข่ต้ม โปรตีนหลักๆของเรา แกงสารพัดผักนะคะ มีมะเขือ มี เห็ด ใส่น้ำย่านางนะคะ ใส่ปลาแห้งลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ใส่น้ำปลาร้า แต่นัวจากน้ำย่านางนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาทานไปด้วยกันเลย จะกินให้ดู ทานให้ดู กรอบมากค่ะ ผักที่ยายดองเนี่ย ไม่มีเคมีอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย เมื่อก่อนเนี่ย ตอนที่เคยไปประชุม ที่เกาหลีเนาะ กับคุณหมอ เราก็ เอ๊ะ ทำไมที่บ้านเขาอ่ะ จะต้องมีผักดอง ทุกมื้อค่ะ เขาจะใส่ถ้วยเล็กๆมาให้ พอเรามา ฟังไกด์ หรือว่ามาฟังพวก เพจสุขภาพเนี่ย เราก็ถึงรู้ว่า มันดีต่อลำไส้นี่เอง เพราะว่า เคยได้ยินไหม ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย 70% อ่ะ มันไปอยู่ที่ลำไส้นะ ถ้าเราทานยาปฏิชีวนะ เราพักผ่อนน้อยเราเครียด ก็จะทำให้ จุลินทรีย์ดีอ่ะ หรือจุลชีพอ่ะ ที่มีชีวิตนะคะ ดีๆมันก็ตายไป อย่างอันเนี้ย หม่ำใส่ผักขะแยงลงไปด้วยนะ แถวบ้านหม่ำเขาเรียกผักอีออม แต่คนอีสานเขาจะเรียกผักขะแยง กลิ่นเขาจะแรงๆ แต่มันก็หอมเป็น มีเสน่ห์ของมันอะนะคะ แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยนะ ตอนเป็นเด็กๆเนี่ย เวลาที่เราขึ้นผดขึ้นผื่นลมพิษโดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร คันตามตัวเนี่ย เขาจะเอามาต้ม ให้เราอาบ แล้วก็ผดผื่นนั้นก็จะลดลงเลยนะคะ เนี่ยภูมิปัญญาชาวบ้าน เขาไม่ได้รับเคมีไม่ต้องไปกินยาแก้แพ้อะไรเลยนะ คะ ส่วนอันนี้ ก็ จิ้มเลยค่ะ น้ำพริก ที่ไม่ชอบทานผักอ่ะ มาเปิดคลิปแหม่มดูบ่อยๆ เผื่อจะมี อะไร จูงใจ ถ้าอยากทานผักขึ้นมาบ้าง นะคะ เราก็กินอย่างนี้แหละ เนี่ย แกงเห็ดถ้วยเนี้ย ใส่พริกน่าจะเกิน10 เม็ดนะคะ เมื่อก่อนทานเผ็ดไม่ได้เลย แต่ตั้งแต่ดูแลกระเพาะด้วยกล้วย ที่เคยอธิบายเพื่อนๆไปเนี่ย กระเพาะแข็งแรงขึ้นเยอะมากค่ะ แล้วก็เติมโปรตีน เพราะว่า กล้ามเนื้อเรียบเราทุกส่วนในร่างกายเนี่ย เราก็ต้องใช้โปรตีนเหมือนกัน ที่จะไปดูแลโครงสร้างไปทำให้ เนื้อเยื่อการเกี่ยวพันของเขาเนี่ยเกาะตัวกันแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ตอนนี้หม่อมก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องกระเพาะอีกเลยนะคะ ก็คือดีมากๆ อิ่มแล้วค่ะ โอ้ หน้าบวมขึ้นมาเลย นี่ดูผลงานสิคะ เหลือฝากเพื่อนๆอกไก่3ชิ้น แกง1ถ้วยเลย ส่วนกะเพราเนื้อยังเหลือ น้ำพริกก็แทบจะเกลี้ยงเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ ไฟโตนิวเทรียนต์ทั้งหลายแหล่ เหลือเท่านี้เอง คาดว่า ทานมื้อนี้เสร็จเนี่ย คงจะอิ่มถึงพรุ่งนี้เช้าเลย ควรจะคำนึงถึงสารอาหารด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างโปรตีน สารอาหารหลักที่ร่างกายต้องใช้เลยอะค่ะ 80% เพื่อจะไปเป็นสารตั้งต้นในการสร้างผิวผมเล็บกระดูกและข้อ อวัยวะทุกส่วนเม็ดเลือดเอยก็ต้องใช้โปรตีนเป็นสารตั้งต้น เพราะฉะนั้นถ้าเรา เติมสารตั้งต้นให้เขาไม่พอเนี่ย การที่เขาจะนำไปสร้างเซลล์ใหม่ๆมันก็ย่อมไม่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยววัน อาทิตย์หน้าเรามาเจอกันใหม่ คอยดูว่าจะมีเมนูอะไรมาฝากกัน เมนูง่ายๆ แต่ได้ประโยชน์ สวัสดีค่ะ